สาวๆท่านไหนนะคะที่อายุ สี่สิบ ห้าสิบ แล้วก็ หกสิบ นะคะ แล้วเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับหน้าท้องที่เริ่มยื่นขึ้นมานะคะ การที่เราหน้าท้องเริ่มยื่นฮอร์โมนเราเริ่มทำงานผิดปกติแล้วค่ะ หน้าท้องที่ยื่นขึ้นมานะคะ จะผลิตฮอร์โมนตัวหนึ่งที่เรียกว่าฮอร์โมนความอ้วน หรือในทางวิทยาศาสตร์เรียกว่าฮอร์โมนเลปตินนั่นเอง ฮอร์โมนตัวนี้นะคะจะทำให้สาวๆทานจุกจิกลดน้ำหนักได้ยาก และยังเป็นการสะสมไขมันโดยที่เราไม่รู้ตัวอีกด้วย วันนี้นะคะเกดมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ นี่เลย Minergy นะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ จะช่วยลดการหลั่งฮอร์โมนเลปตินทำให้เรานะคะอิ่มได้นานขึ้น และสามารถควบคุมน้ำหนักได้ดีขึ้นค่ะ ตัวนี้นะคะยังมีนวัตกรรมอีก สอง ตัวนะคะ จากสหรัฐอเมริกาที่ช่วยในเรื่องของการ burn แคลอรี่ หนึ่งแคปซูล burn ได้สูงถึง สองร้อย แคลอรี่เลยทีเดียว นอกจากนั้นยังเป็นนวัตกรรมที่ช่วยลดขนาดเซลล์ไขมันของเราได้ดีอีกด้วย วันนี้นะคะ ตัวนี้ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี เอส เอ ซี ซี พี และ ไอ เอส โอ นะคะ ขอบอกได้เลยว่าเก็บทานเองนะคะ ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณล่ะคะ อยากเอาออกกี่กิโล ทักมาค่ะ